ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ของแค่
เดี๋ยวอ้อยถือดิ
ครับวันนี้ เราก็ได้มาถวายเทียนพรรษา ผ้าป่าสามัคคี สังฆทานแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝน ที่วัดป่าประชาสามัคคีธรรม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับคณะอาจารย์อ้อยวรรณภาผูกบุญเต็ม ครับและขอให้ทุกท่านร่วมกันโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ ขอบุญกุศล ในครั้งนี้จงบังเกิดแก่ ทุกๆท่านเสมือนกับได้มาถวายด้วยกันนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ
เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา รัตนะตยานุภาเวนะรัตนะตยเตชะสา โลกาโลกภยาเวราโสกาสันตุสุปัตตวา